แล้ววันนี้เราก็ตื่นมาพร้อมเสียงนกร้องและฟ้ามืดเหมือนเช่นเคยนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้เราไปทำอะไร ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหม รถไม่ติดเลยนะครับโอเคใช้เวลาไม่นานเราก็มาถึงที่จัดงานแล้วนะครับ เห็นคุณลุงวิ่งแล้วอิจฉาอยากวิ่งบ้างแต่ว่าไม่มีเวลา แน่นอนครับวอลโว่ครับมาแบบวันนี้นะ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมา test เจ้า ex90 นะที่เห็นเรียงกันเป็นตับนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ต้องนอนต่อในรถแน่นอนเพราะว่าเช้าเกิน และอย่างที่บอกนะครับวันนี้ก็จะมาทดสอบเจ้า ex90 กันนะไม่รู้ไปคันไหนอะแต่รู้สึกมันจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดนะครับยิ่งสีสวยนะพอมาเรียงกันอยู่อย่างนี้คือแบบดูเป็นสีขนมเลยอะนะ สวยดีแต่ว่าหลักๆก็ยังเป็นสีขรึมๆเข้มๆของเขาอยู่เอาจริงถือเป็นรถที่แบบออกแบบดีไซน์ดีขึ้นเยอะเลยนะดูเรียบดูหรูแล้วก็ดูความเป็นรถไฟฟ้าแต่ว่าผมบอกทุกคนบอกว่าไอ้ป้ายไอ้เซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบนรถเนี่ยมันป้ายแท็กซี่สมัยโบราณอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะแต่ก็ดูรวมๆก็เป็นรถที่โอเคอะแต่ว่าถ้าถามผมผมรู้สึกว่าตัว body มันดูเหมือนแบบออกแบบให้มันเล็กลงทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าข้างในเนี่ยนั่งสบายไหมนะครับก็จะมีเวอร์ชัน7ที่นั่ง6ที่นั่งซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะได้นั่งเวอร์ชันไหนนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินตอนเช้ากันดีกว่า แล้วเช้านี้เราก็นัดกันที่ซีนแบงคอกนะครับซึ่ง จริงเป็นร้านขายขนมแหละ ให้ดูบรรยากาศร้านโดยรวมมันก็เก๋ๆนะอันนี้เหมือนเป็นร้านใหม่แล้วปกติเขาจะอยู่ไกลกว่านี้อันนี้ย้ายมาอยู่ตรงพันนกนะครับ มักกะรองน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวขากลับ จะแวะมาสอยก่อนกลับบ้านนี่ตัวนี้เป็นตัวดังเขาที่ผมชอบมากเลยคือไอ้เค้กมะพร้าวเนี่ยที่เป็นรูปมะพร้าวเห็นไหม แต่เช้านี้เราไม่ได้กินพวกนี้นะถ้ากินพวกนี้สงสัยเราคงนอนเลยอ่ะเราไม่กินต่อละชมหน้าคนชวนมานะครับที่ชวนมาไกลๆมาเช้าๆเนี่ยคนนี้เลยนะ
แต่ว่ามาช้ากว่านักข่าวค่ะ
พี่ต่าย ใช่ไม่เป็นไรครับพี่ต่ายจอดรถก่อนเดี๋ยวคุยกันเมื่ออาหารยังไม่พร้อมเราก็จะมาเดินดูรถเล่นก่อนนะครับเห็นไหม ชุดไฟพิกเซลนะครับแล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆนานาเนี่ยรอบคันละ อ่ะ ไม่รู้จะถ่ายให้เห็นมุม ด้านท้ายได้ขนาดไหน จริงๆถ้าใครจำกันได้รู้ว่าจริงๆผมเป็นคนที่ชอบ XC90 เยอะนะรถครอบครัวนั่งสบายแต่ว่าเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง plug-in hybrid กับเครื่องตัวที่เป็นดีเซลนะครับซึ่งขับดีนั่งสบายแล้วก็มีพวกที่จุที่เก็บของเนี่ยค่อนข้างจะจุใจไม่น้อยเลยนะครับชุดไฟเนี่ยก็มีการออกแบบมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่ดีไซน์เนี่ยก็จะโดดเด่นสวยงามด้านหลังเนี่ยที่เก็บของจะต้องเยอะตามเอกลักษณ์ของ Volvo นะครับคันที่เปิดอยู่จะเป็นเวอร์ชัน7ที่นั่งนะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเราจะได้ขับ7ที่นั่ง6ที่นั่งถ้าเป็นเวอร์ชัน6ที่นั่งเนี่ยเดี๋ยวผมขอหากันนะหาแบบไวๆ ไม่รู้ว่าเราจะเจอ อยู่ตรงไหน เพราะว่า มันจอดเรียงกันเป็นตับเลย <laughs> ก็เลย ดูไม่ออกดูสีไปพลางๆก่อนว่าสีของเขาจริงๆสวยนะ อ๋อติดฟิล์มเข้มกันอย่างแบบ สวยงาม เดิมเลยสีนี้สวยสีออกสีเปลือกไข่ไก่นะครับ สวยดีอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเวอร์ชัน7ที่นั่งอ่ะเดี๋ยวดูรายละเอียดกันไปก่อนว่าเห็นไหมว่ามันจะมีพวกแบบการติดอุปกรณ์กล้องเกิ้งเนี่ยที่เยอะขึ้นมือจับจะเป็นมือจับแบบซ่อนแล้วนะครับเพื่อให้มันสามารถแบบในเรื่องของ aerodynamic ได้ดีกว่าเดิมนะแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแนวตั้งแล้วก็การออกแบบแบบเรียบหรูแบบสแกนดิเนเวียนเลยเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีพื้นที่ในเรื่องของการใช้สอยอะไรต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างดีกว่านะครับมีหน้าจอเล็กมีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านล่างแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะดีไซน์มาค่อนข้างจะโอบรับกับการขับขี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถว 2 ของเวอร์ชัน7ที่นั่งนะครับก็จะเป็นจริงๆเบาะเขาถูกดีไซน์ให้ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็จะมีช่องตรงกลางที่เป็นช่องเก็บของช่องเท้าแขนอะไรต่างๆนานาเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัวเลยนะชุดแอร์ตอนหลังนะครับก็จะปรับแยกได้2โซนนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะผมกำลังพยายามจะหาทางว่ามันเข้าไปที่เบาะแถว3ยังไงคลิปโอเคคันโยกนี้เอ๊ะแต่ทำไมมันไม่เลื่อนมาข้างหน้าด้วยอ๋อเห็นละต้องปรับตรงนี้นะครับถ้าให้ดูที่นั่งตอนหลังเนี่ยโอ้ เข่าโอเคนะแต่ที่วางขาอาจจะแบบแคบไปนิดนึง อาจจะต้องลองเข้าไปนั่งให้ดูว่าเข้าไปนั่งแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ผมว่าพอทำตัวให้รถมันดูเล็กลงเนี่ยมันก็เลยจะเสียเรื่องของพื้นที่การนั่งไปด้วยแหละนะครับแต่ด้านหน้าก็ดูนั่งแบบโอ้อาสบายได้อยู่แต่ว่าถ้าเราต้องกระเถิบเบาะหน้าขึ้นมานะเพื่อให้ข้างหลังนั่งได้ดีๆเนี่ยก็ แคบนิดนึงนะเดี๋ยวลองนั่งดูจริงๆว่าเป็นยังไงก็มีในส่วนของ Panoramic Glass Roof นะครับมาให้แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ย Bowers and Wilkins แบบเต็มระบบนะ อันเนี้ยโอเคเลยปะที่เหลือก็เป็นเรื่องของการขับขี่แล้วนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบจริงๆผมว่าเป็นงานดีไซน์ที่พยายามออกแบบเน้นความหรูหราอลังการนะแล้วก็ใช้พวกแบบอุปกรณ์ที่มันจำเป็นอะแบบหลังคาให้มานะครับตัวกระจกที่บอกเมื่อกี้ก็จะเป็นกระจกที่ไม่มีในส่วนของขอบละเป็นกระจกแบบยุคใหม่ละนะครับโอเคสวยงามลงตัวกับเดิม ด้านข้างถ้าคุณมาดูก็จะเห็นว่าถ้าเป็นสีเข้มอาจจะไม่เห็นแต่สีอ่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะตัดด้านข้างด้านล่างของตัวรถเนี่ยด้วยชายสีดำนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบมีความเป็น SUV มากขึ้น ด้านหน้านะครับก็ทำเป็นแบบรถไฟฟ้าทั่วไปคือเจาะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่มาเลยนะก็มีในช่วงแบบชุดเก็บของอะไรเนี่ย วางมาอย่างค่อนข้างดีลงตัวเลยล่ะนะตัวโช้คเนี่ยที่เปิดเมื่อกี้ค่อนข้างหนืดนะแล้วก็ยังเป็นแบบมีล็อกอยู่คือว่าเปิดไม่ได้เป็นแบบเปิด2ครั้งแล้วแบบเปิดฝาได้เลยอ่ะยังเน้นในเรื่องของการใช้งานที่แบบค่อนข้างจะแบบ practical อยู่นิดนึงนะครับโอเคโดยรวมๆผมว่าถ้าเอาภายนอกอย่างเดียวนะสวยแล้วก็ตัวรถเนี่ยดู body มีลักษณะที่เล็กลงอย่างชัดเจนนะทีนี้ปัญหาผมก็คือไอ้สวยอะสวยการออกแบบดีไซน์โอเคลงตัวเพียงแต่ว่า เฮ้ย แล้วพอใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะแคบไหมมันจะสะดวกสบายไหมนะครับ วันนี้น่าจะมีเวลาขับกันอยู่ประมาณคนละ100กว่าโลนะ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าขับมาแล้วชอบไม่ชอบยังไงกันบ้างครับ ก็เป็นการใช้พื้นที่ร้านจัดงานที่ค่อนข้างดีนะ นะครับ แล้วก็นี่ให้รู้ว่าไม่ผิดคนแน่นอนมากินแน่นอนนะครับ วันนี้ก็อาหารเช้าของผมนะครับ เป็นซีซ่าสลัดเนอะคือจริงๆเขามีพวกเบอร์เกอร์ให้เลือกแหละแต่คือมันหนักเกินไป แต่ว่า ไม่เคยเห็นซีซ่าสลัดที่ใส่ถั่วบดโรยมาเลยนะ แปลกมากอ่ะ เวลากินมันก็ไม่ได้ช่วยให้อร่อยขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันแบบมีรสชาติแปลกๆเข้ามาในซีซ่าสลัดนะอันนี้แปลกจริง ไม่ผ่านไม่ผ่าน มาว่ากันด้วยการขับขี่นะครับ ตัวนี้ที่อยู่กับเราวันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ ตัว Ultra นะครับ ก็จะเป็นขับ 4 มอเตอร์คู่นะครับ ราคาเนี่ย 4,890,000 บาทนะ สเปคเนี่ยบอกว่า top speed นะครับทำได้ 180 นะ ก็คือล็อกที่ 180 โดยที่สมรรถนะเนี่ยนะครับกำลังสูงสุด 517 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 910 นะครับ0ถึง100 เนี่ย 4.9 วินาที พอประมาณนะครับ เรียกว่าขับโอเคเลยล่ะ การตอบสนองของรถเนี่ยต้องบอกว่าปรู๊ดปร๊าดไม่มีปัญหาอยู่แล้ว รถไฟฟ้ายุคนี้เนี่ยสเปคขนาดนี้เนี่ยนะครับไปได้สบายๆอยู่ละ แต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องระวังนะครับ การขับรถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ใหญ่ขนาด 111 กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับ ก็คือน้ำหนักของตัวรถนะครับ ระยะเบรกอาจจะต้องเว้นระยะมากหน่อยนะครับ อันนี้เป็น concern ที่ 1 เลยที่ต้องแบบระมัดระวังเยอะๆเลย ถ้าคุณมาลองขับรถคันนี้หรือใช้งานรถคันนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยการตอบสนองของเครื่องยนต์ก็ดีช่วงล่างก็ดีเนี่ยเซตมาแบบค่อนข้างนุ่มนะครับ นุ่มเลยแหละ เป็นแบบรถครอบครัวแบบนุ่มๆเลย คือถ้าไม่บอกว่าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น SUV อาจจะรู้สึกว่าแบบหรอ มันนุ่มจนแบบไม่รู้สึกถึงความเป็น SUV ขนาดนั้นนะ ในขณะที่เรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าคุณขับรถที่ความเร็วแบบต้องตามกฎหมายคือต่ำกว่า 120 เนี่ยนะครับ ตัวการเก็บเสียงด้านหน้า การเก็บเสียงของช่วงล่างเนี่ยทำได้อย่างดีเลย จะมีเสียงเข้ามานะครับที่ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยที่ความเร็วตั้งแต่ 120 ขึ้นไปนะครับ แล้วเข้ามาที่ไหนเข้ามาที่กระจกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับก็จะแบบได้ยินแบบค่อนข้างเต็มๆเลย อันเนี้ยเป็นสไตล์ของตัวรถก็แล้วกันนะครับ ก็รถใหญ่อะยังไงมันก็ต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ชอบก็คือผมว่าความเขาเรียกอะไรการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างไวนะ ไม่ได้คมกริบคือมันไม่ได้แบบโอ้โหแบบหักหักแล้วแบบมาเลย แต่ว่ามันไวค่อนข้างไวในขณะเดียวกันเนี่ย ถามผู้โดยสารตอนหลังละ ก็บอกว่ายังมีอาการโยนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ในการขับขี่เดี๋ยวผมจะไปลองนั่งหลังดูบ้างขากลับนะ ก็ลองดูครับว่าชอบไม่ชอบนะถ้าถามผมนะ เป็นพัฒนาการที่ดีเลยล่ะสำหรับเจ้าตัวของ ex90 ก็คือถ้าเกิดบอกว่ามาจากเครื่องของ Plug-in Hybrid มาตัวเนี้ยสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือความ smooth ความเรียบ ความเงียบ ความนุ่มนะ แต่ใน feel ของการขับขี่เนี่ยอาจจะแล้วแต่ความชอบก็แล้วกันผมอาจจะชอบการตอบสนองของเจ้าเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ตัวเดิมเนี่ยมากกว่าอยู่นิดนึงนะ ตัวเนี้ยมันดูเนี้ยบไปหน่อยนะครับ ไม่ได้มี feeling ของการขับขี่ แต่ว่า อนาคตยังไงมันก็ต้องไป BEV นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำตัวให้ชินไว้ตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่าครับ ที่ลองเปลี่ยนไปนั่งตอนหลังดูบ้างนะครับ เป็นผู้โดยสารดูบ้างก็รู้สึกว่า ตัวรถโยนจริงด้วยอย่างที่บอกแหละ พอเราถามผู้โดยสารตอนแรกเราก็โยนจริงเหรอวะ อันนี้ไปลองมาโยนจริงนะครับ โยนแบบนิดๆเลยนะครับ เวลานั่งทางโค้งไกลๆเนี่ย ก็แอบเวียนหัวนิดๆนะ อันเนี้ยเดี๋ยวต้องคุยกับทางวอลโว่ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเอาโดยรวมความบรรทัดสมรรถนะโดยรวมผมก็ยังชอบอยู่นะ แม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็ตามแต่ว่าก็ยังแอบรอเวอร์ชัน Plug-in Hybrid อยู่เลยนะครับสำหรับเจ้าซีรีส์ 90 ของ Volvo นะ ไปกินข้าวกันดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ลาดลีละภูผา อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ ไปเราไปหาข้าวกินกัน ก่อนจะไปกินข้าวเห็นแซนดูนจอดอยู่คันหนึ่งก็เลยคิดว่าใช่นะ น่าจะเป็นเวอร์ชัน6 ที่นั่ง โอเคนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน6 ที่นั่งนะ ก็คือถอดไอ้เบาะตรงกลางออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเบาะเนี่ยให้เป็นเบาะที่เป็นแบบ Captain Seat นะครับ ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มนะ ก็แค่ทำให้สามารถเดินเข้าออกจากตัวรถเนี่ยตรงกลางไปที่เบาะด้านหลังได้มากขึ้น แล้วมันก็ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งหลังเนี่ยยืดขาได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ราคาเท่ากันไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มแต่อย่างใดสำหรับการถอดเบาะคู่กลางออกนะครับ แต่มันก็ทำให้เสียที่นั่งไปหนึ่งที่นะ ถ้าแลกกับว่าได้ความเป็นพรีเมียมเป็นแบบ Captain Seat มาก็โอเคอยู่มั้งคุ้มค่าอยู่ อาหารกลางวันกลางแจ้งของเรานะครับ ร้อนๆหน่อย ก็จะเป็นอาหารที่ เห็นกันในทั่วไปก็ลองดูว่าอร่อยไหมนะครับ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยร้อนระอุแน่นอน สั่งลากันด้วยวิวสวยๆนะครับ กับเจ้า EX90 นะ ว่ามีโอกาสเอาไปขับยาวๆ จะมาลองกันอีกรอบ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ด้วยน้ำหนักของตัวรถนะ แม้รถจะแรงมากนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่อง concern เนี่ย ที่เราต้องพิจารณาในเรื่องน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับทั้งเรื่องของการเบรกการขับเคลื่อนนะครับ แรงเหวี่ยงอะไรของตัวรถที่มีให้เนี่ยนะครับ อาจจะต้องไปดูว่าเหมาะสมตรงความต้องการหรือเปล่านะ แล้วก็อีกไม่นานเนี่ย จะมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาในเมืองไทยนะครับสำหรับ body นี้นะ ก็มารอดูกันว่า คุณคิดว่าคุณเหมาะกับรถไฟฟ้าหรือเปล่า หรือว่าจะไปรอเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่เป็นเครื่องยนต์ T8 นะครับ รอดูกันได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับ Volvo ex90 นะครับ Ultra Twin Performance AWD 7 ที่นั่งนะครับ 4,890,000 บาท ชอบไม่ชอบนะครับ ลองคอมเมนต์กันมานะ หรืออยากรู้อะไรเนี่ย ถามเพิ่มเติมนะ ไปแล้วครับ